และตอนนี้ครับ เรากำลังเข้าสู่ครับ นาทีสุดท้ายแล้วนะฮะ ก่อนการประกาศตัวเลข การจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมสหรัฐ Non-Farm Payrolls นะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และประกาศตัวเลข ราคาทุบลงมาครับ ทุบลงมา ทุบลงมา อีกนิดเดียวจะ ที พี นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจะ ที พี นิดเดียวเท่านั้น โอ้โห อีกนิดเดียวจริงๆ นิดเดียวจะ ที พี ที พี เลย ที พี เรียบเลย ที พี เรียบเลย ที พี เรียบเลย เอ้ย โอเคฮะ ลงมาแล้วฮะ เคลียร์ไม้ sell ทั้งหมดไปแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะฮะ เคลียร์ไม้ sell ไปแล้วนะครับ และยังมีกำไรไม้ sell มาอีกอยู่อีกสองร้อยกว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถือเอาไว้นะครับ รอให้ไปติด pending buy นะครับ แต่ไม่เอาครับ ปิดครับ ปิด เรียบร้อย จบครับ และเราชนะ Non-Farm Payroll อีกครั้งหนึ่ง สวัสดี สองพันเก้าร้อย คนที่รับชมตอนนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมนะครับ การเทรดสดบนตลาดโลกของผมในคู่ทองคำนะครับ AcmeTraderist วรวัฒน์นาคแนวดีครับ